ดูดวงชาวราศีธนูดวงดุดวงแรงจริงคนผียังกลัวอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง การลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้ร่ายรำเต้นระบำเพลงกลองกัน ครับผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งความเร่าร้อนร้อนแรงด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชานั่งบนบัลลังก์ถือเหรียญ ครับผมนำพาซึ่งโชคลาภ จะมีข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวความประสบความสำเร็จ ท่านจะได้โอกาสทองเข้ามาเยอะแยะมากมายเพราะว่าดวงชะตาของท่านแรงเป็นอย่างมาก คนผีวิ่งหนี กลัวท่านเป็นอย่างมากเพราะว่าดวงชะตาของท่านเป็นคนคิดพินิจไตร่ตรองทำอะไรรอบคอบ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาซ้ายสามดาวขวาสามดาวมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจัง โชคชะตาของท่านอาจจะสับสนงงงวยทำอะไรรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวลง นะผมโชคชะตาตกตำแหน่งที่ดีครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะได้ริเริ่มเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ท่านได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จ แล้วผมปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกสับสนงงงวยกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมทุ่งข้าวเหลืองอารามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลัง เกิดความประสมเร็จครับจะทำอะไรก็มีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูก็เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าก็คือคนผีนะครับเทพสิ่งต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด กังวลกระวายกระสับกระส่ายรู้สึกย่ำแย่นะครับผมถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาโอกาสทองที่จะเข้ามามีนะครับคนอายุน้อยกว่าจะนำมามาให้แต่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นสิ่งที่จะปะทะกับตัวท่านก่อน สิ่งเหล่านี้เขาไม่ให้ท่านรวยครับเขากลัวแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ ครับผมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดความยำเกรงในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านอย่างหนักหน่วง นะครับผมครับสอนธนูสอนทะลุใส่นะครับนารายณ์ตวาดหิมพานต์โชคชะตาของท่าน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาจะได้ริเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับโอกาสทองโอกาสนะครับตกตำแหน่งการพลิกแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแก้วมณีส่องแสงมาที่ตัวท่าน นะครับโอกาสทองตกตำแหน่ง The World นะครับไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพาก็สมนาดวงชะตาเปิดทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมการที่ท่านโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบริวารเป็นยังไงบริวารตกตำแหน่งชาลอต นะครับมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จนะครับผมมุ่งต่อไปเรื่อยๆอย่าเหลียวหลังหันกลับมา ครับผมเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาให้ท่านทำตามวงล้อแห่งวัฏจักรทำตามแบบแผนประเพณี ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โชคชะตาของท่านหมุนเวียนให้จัดแจงให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทานรับประทานอาหารดีๆทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีจะเกิดความแช่มชื่น การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าขาวถือดาบปราดประหารศัตรูหมู่มาร ครับผมหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงซ่อนเร้นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆชะตาชีวิตรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเองลำแข้งของท่านเอง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งนะผมมีอำนาจบารมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ จะทำอะไรอยู่ดีๆก็ได้เปรียบคนอื่นเขาคนอื่นเขาไม่ได้กันท่านกลับรวยอยู่คนเดียว ครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชะตาชีวิตสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับผมเตรียมเฮลั่นบ้านนะครับผมโอกาสทองก็มาแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านก็ได้ นะครับเตรียมเฮลั่นบ้าน มีโอกาสทองมีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมจัดแจงทำตามแบบแผน รวยรวยรวย ครับผมสิ่งต่างๆที่จะทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ก็คือสิ่งนั้นแหละคนผีที่เข้ามาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคตารู้สึกตกต่ำย่ำแย่อึดอัด อดทนอดกลั้นม้าพยองเกิดขึ้นแล้ว เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะได้นะประจบประแจงนะครับได้เจอโอกาสดีๆมีใครบางคนเลียแข้งเลียขา ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองที่เขาจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเข้ามาจะหนักจะเต็ม ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรวยๆๆนะครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาการชิงชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเข้ามาระวังเรื่องการเซ็นสัญญาอย่าไปเซ็นค้ำให้ใครอย่าพลาดพลั้ง นะครับค่อยๆใจเย็นๆการการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ นะครับปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเลือกใครบางคนได้แค่เพียงแค่คนเดียว ครับผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักเก้าหลงพากันสมนัตนะครับอาบแดดจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเข้ามาสู่ตัวท่านถอดออกให้หมดนะครับแสงจันทร์ลงมานะครับแต่หลบหลีกซ่อนเร้นอย่าให้ใครมองเห็นท่านนะครับผมโป๊โป๊อยู่นะครับผมให้ท่านหลบหลีกดาดฟ้าที่บ้านมีหรือเปล่านะครับผมอาบแดดจันทร์ซ้อนจันทร์ เมตตามหานิยมบังเกิดนะครับเป็นความเชื่อนะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะจัดแจงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีกระโดดระยะเวลาอันการใกล้ดึงเข้ามา ปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภก็แปลว่าอะไรแปลว่าโชคลาภของท่านจะเปิดต่อเมื่อนะครับได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้แก่ท่านแล้ว นะผมเรื่องร้ายๆมันโดนปิดอยู่นะผมเขาถึงบอกว่าไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ดวงชะตาจะเปิดต่อเมื่อมีเรื่องราวที่โดนบันดาลให้เพราะฉะนั้นไปไหนผู้หลักผู้ใหญ่ยกมือไหว้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะได้เมตตาเอ็นดูเปิดทางแสงสว่างให้แก่ท่าน นะครับไม่ใช่ไปไหนก็เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีดปักเต็มหลังนะผมอย่างนี้ไม่ถูกหลัก เอาไปไหนจะได้มีแต่โอกาสทองโอกาสมีโชคลาภนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาฟ้าดิน เอาผมการมองการไกลถึงอนาคตท่านควรที่จะต้องวางแบบแผนไว้ก่อนอนาคตอันล่วง ล่วงหน้า นะผมไม่ใช่ไฟลนก้นแล้วจะรีบเร่งไม่ได้ต้องวางแผนไว้ก่อนเงินทองผสมเร็จธุรกิจการงานการเงินวางแผนซื้อลงทุนเอาไว้ ผสมเร็จ นะครับ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภก็แปลว่ามีโอกาสทองเข้ามาตลอดชีวิต นะครับจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จรวยรวยรวย ครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วจัดหนักจัดเต็มได้เลย นะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมอย่าลืมให้ติปหมอซันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับรับดวงชะตาของท่านเปิดแล้วนะครับพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่าไปกลัว นะครับกลัวไปก็เท่านั้นคนผีปีศาจไม่รู้ใครกลัวใครกันแน่เขาจะกลัวท่าน นะครับผมเพราะว่าท่านมีอำนาจบารมีวาสนาคนแบบนี้ดวงใหญ่ นะครับผมราศีนี้ไม่ธรรมดานะครับผมให้ท่านช่ำชื่นราบรื่นครับผมสวัสดีครับ